สวัสดีครับ พบกับแม็กซ์ช่อง Wine Copain นะครับนะครับ วันนี้นัดเพื่อนมาทานข้าวนะครับ ก็ มาถึงร้านแล้วนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยนะครับ คือต้องเรียกว่าเป็นร้านลูกของเอ่อ ครอบครัวที่เป็นระดับ Top Chef นะครับ ได้ที่สามนะครับ ตอนแรกก็เป็นตัวเต็งจะเป็นแชมป์ไปแล้ว แต่ว่ามาตกม้าตายตอนรอบรองชนะเลิศนะครับ อันนี้นี่เป็นร้านลูกของเขาคือจะเน้นเรื่องเอ่อให้อาหารมันเป็นแบบทานง่ายๆ แบ่งๆกันนะครับ แล้วก็มีไวน์เสิร์ฟแบบ เรียกว่าไงอะง่าย ๆ กว่าที่ไม่ต้องไปนั่ง กินข้าวเป็นขั้นเป็นตอนอะไรยุ่งยากมากนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองไปดูที่ร้านกันเลยนะครับอ้อลืมบอกไปได้ว่าที่ผมชอบร้านนี้ก็เพราะว่าพ่อครัวเนี่ยมาจากแคว้นชื่อชูรานะครับ ซึ่งเป็นแคว้นที่อยู่ติดกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ซึ่งเป็นแคว้นที่สำหรับผมและมีอาหารอร่อยมากมายนะครับ ทั้งไส้กรอกทั้งแฮม ทั้งชีสที่โด่งดัง แล้วก็แถมยังมีไก่ที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของฝรั่งเศสเลยนะครับ เรียกว่าไก่ที่มันจะเป็นเบรส ซึ่งเท้ามันจะเป็นสีน้ำเงิน และตัวสีขาวแล้วก็งอนสีแดงเนี่ยนะครับ ก็จากที่ดูในเว็บไซต์มาเนี่ยก็มีในเมนูด้วย แล้วก็ไวน์ที่นี่นี่คือไวน์ของแคว้นชูรานี่ก็ ถือว่าเป็นไวน์ที่หายากด้วยนะครับ เพราะเป็นแคว้นเล็กๆนะครับ โดยที่มันจะมีไวน์ตัวหนึ่งที่เป็นระดับที่top top rare item เลย ที่เรียกว่า yellow wine หรือว่า vin jaune เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นไวน์ที่พิเศษมาก เดี๋ยวจะลองดูว่าจะมีเขาจะมีเสิร์ฟเป็นแก้วไหมเพื่อจะได้ลองชิมกันนะครับ เนี่ยนะครับร้านชื่อลิเว นี่เมนูนี่เดี๋ยวนี้ต้องสแกน คิว อาร์ code นะครับ เนื่องจากโควิดเลยไม่รู้หรือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
แต่ซิเซโตโกเซ
ก็เลยคิว อาร์ code แล้วก็มาเลือกเอาในนี้ครับ
ภาคใต้อะไม่ไม่ไม่ไงมันมันมีเฉพาะที่นี่ด้วยไงมันเป็นชื่อมันอะถ้าเป็นโกขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเหนือกับจริงเลย
ก็เดี๋ยว ลองสั่ง Vous pouvez présenter le vin?
Alors, c'est un Savagnin deux mille seize de chez euh, Stéphane Tissot.
Parfait. Merci.
Je vais l'ouvrir là-bas.
อันนี้เมนูไวน์นะครับ มี aperitif มีไวน์เป็นแก้วนี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ อันนี้เป็นแชมเปญ sparkling wine นะครับ และที่สำคัญที่สุดของร้านนี้คือมีไวน์จากแคว้นชื่อชูรานี่ เยอะมากนะครับ ที่เลือกไปคือขวดนี้นะครับ เซฟานทิโซองุ่นชื่อซาบันยังนะครับ ซึ่งเป็นองุ่นที่มาจากแคว้นชูราเลยนะครับ
เลื่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่เดี๋ยวจะให้น้องฝ้ายเป็นเป็นคนชิมไวน์นะครับ น้องฝ้ายเรียนจบ W set มาเหมือนกันนะครับ
เฮ้ย
<laughs> โอเคไหมครับ โอเค Oui, merci madame.
Ah non, pardon. <laughs> C'est coloré, hein?
Allez, santé.
C'est très, très...
Santé, chin chin. Chin chin.
Faut pas croiser.
Chin.
Faut pas croiser. C'est...
Chin.
Antoine.
Ça y est, mon
Il y a les gens.
ก็ไวน์ซาบยังเนี่ยนะครับกลิ่นหลักๆมันก็จะมีกลิ่น hazelnut ฮะ กลิ่น cinnamon กลิ่นผงกะหรี่
C'est le prof euh,
กลิ่นอบเชย น้ำผึ้ง แล้วก็มีที่เขาเรียกว่าเหมือน waxy ครับ แล้วก็ celery celery พูดไปหรือยัง ก็ทุกคนบนโต๊ะค่อนข้างประทับใจนะเป็นเป็น rare item หายากครับ
Et voilà, bonne dégustation. On allume ça?
อันนี้อันนี้เป็นเทียนแต่ว่าเขาเรียกว่า trompe-l'œil แต่ว่าหลอกตานะครับ เขาทำเสิร์ฟมาว่าเป็นเทียนแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยเป็น แต่แต่จริงๆแล้วข้างในข้างในเป็นเป็นปลา
Ça, c'est beau.
ซาบะนะครับ ถูกคลุมอยู่ด้วยเอ่อ white chocolate อันนี้คือ terrine นะครับหรือว่า terrine ที่ทำจากคางหมูนะครับ คอหมู อันนี้หอยนางรมฝรั่งเศสนะครับ มีใส่ verveine ที่เป็นสมุนไพรที่เย็นๆนะครับ ขนมปัง นี่ครับเทียนนี่จริงๆแล้วข้างในเป็นปลาปลา mackerel นะครับ คือทำเป็นเทียนถึงจะกินได้
Vous dites?
ถ่ายตอนนี้ไปแล้ว
Dedans c'est dedans c'est du maquereau.
Oh Oh là là!
เป็น จริงๆแล้วข้างในเป็นปลา mackerel ที่ทำเป็นอาหารฝรั่งเศสที่เรียกว่า rillettes นะครับคือเหมือนเป็นเอาไปป่นมันเหมือนคล้ายๆป่น แล้วก็คลุมด้วยช็อกโกแลตสีขาว ครัวนี่อยู่ข้างหลังนะครับเป็นครัวเปิดจะฮิตเหมือนกันทุกที่ Bon appétit ก็คือเขาบอกให้หั่นอย่างเงี้ยครับของเราทั้งคู่อ่ะจะได้ได้ทั้งคู่เหมือนกันนะ แต่เขาตอนนี้เขาหั่นท่านี้เพราะอยากให้มันดูสวยๆ เขาให้หั่นอย่างนี้อีกทีหนึ่งเพื่อว่าจะได้ได้ขากับได้อกเท่ากัน ได้ป่ะครับเอามันต้องมันต้องหั่นเชือกออกด้วยเนอะ มันมีเชือกอยู่เนี่ยวุ่นวายเนอะ ต้องใช้ความพยายามกันต่อไปนะครับ อันนี้กับนกพิราบก็เลยสั่งไวน์แดงมาแก้วหนึ่งนะครับเป็นไวน์แดงทำจากองุ่น ชื่อกาเม่มาจากซาวัวก็เป็นแคว้นที่อยู่ติดกับชูรานะครับ จากที่ดมกลิ่นแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะ มีความเขาเรียกว่า funky funky นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเออเป็น natural wine นะครับไวน์ที่ไม่ใส่ สารเคมีอะไรนะครับ ค่าเต็มตัววันนี้นะครับ เจ็ดคนสามร้อยสี่สิบเอ็ด ก็เกือบห้าสิบยูโรก็ราคาก็ปกตินะครับ นี่ก็ทานเสร็จแล้วนะครับ กำลังจะไปเดินไปกินไอติมกันนะครับ พอดีที่ร้านเขาไม่มาถามว่าเอาของหวานหรือเปล่า คิดไปคิดมากันก็เลยเออเดินไปกินไอติมร้านดังกันดีกว่านะครับ นี่ก็อยู่ที่ร้านไอติมนะครับทุกคนกำลังซื้อไอติมมันอยู่เขาแถวซื้อเนี่ยครับ ที่น่าสนใจนี่มีคือที่ฝรั่งเศสเนี่ย มันจะมีไอติมแล้วก็ใส่วอดก้าเนี่ยเขาเรียกว่าโคโลเนนนะ แต่นี่เป็นร้านไอติมอิตาเลียนนะครับ ก็เลย ทำเขียนว่าโคโลเนลโลก็คือว่าโคโลเนนนี่แหละครับ แต่ว่าใส่ไอศกรีมนั่นแหละมะนาวแต่ใส่โพเซโก้ไปเข้าไปด้วยนะครับโพเซโก้นี่ก็เป็น เหมือนกับ sparkling wine ของอิตาลีนั่นนะครับ ก็วันนี้ก็อาหารก็อร่อยดีทุกคนก็ประทับใจราคาก็ไม่แพงมากนะครับ แต่ว่าก็ถ้ามีเรื่อง service นี่ไม่ค่อย ได้ระดับมาตรฐานสำหรับร้านแนวนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดเออชอบใจกับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็แชร์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Au revoir.